เดี๋ยวสวัสดีคนดูอย่างเป็นทางการก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพบกับรายการ Startup Guru นะครับผมในรูปแบบของการไลฟ์สดนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์แชมป์นะผมจังหวัดชุมแพนะครับเป็นศูนย์แชมป์ชุมแพ ทางภาคอีสานนะครับผมในเพจของรถตักแชมป์นะครับ นะฮะในตอนนี้ในเพจของรถตักแชมป์นะครับวันนี้ด้านหลังของผมก็จะเป็นตัวซีรีส์ตัวเล็กนะครับผมก็จะเป็นรุ่น วาย เอ็น นะครับ วาย เอ็น เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับขนาดบุ้งกี่ ศูนย์จุดห้า คิว นะครับผม ก็ เป็นในส่วนของ อุปกรณ์ประกอบฉากแล้วกันเนาะนะครับ อขอบคุณมากครับคุณสตรีขี้เล่าบอกเดี๋ยวช่วยแชร์จ้าอ๋อนี่ขนาด ขนาดออกไปทำธุรกิจของตัวเองแล้วนะผมก็ยังกลับมาช่วยแชร์ให้กับทางเพจของรถตักแชมป์เราขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย อย่าลืมนะสามขวดยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ สามขวดยังรออยู่นะครับ นะท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ นะฮะ ติดอ่ากดแชร์แล้วพิมพ์มาคำว่ารถแชมป์เท่านั้นเองครับผมร่วมสนุกกับเรานะครับก็เดี๋ยวเราจะมีการสุ่มแจกของรางวัลเป็นเสื้อแชมป์นะครับเสื้อแชมป์แบบนี้นะครับแจกให้กับคุณลูกค้านะครับลูกเพจของเราที่เข้ามาชมนะครับ ท่านละหนึ่งรางวัลจำนวนสองท่านนะครับ วันนี้เราก็มากันในหัวข้อนะครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะ เดี๋ยวเขาส่งมาให้ผมอยู่เมื่อกี้นี้ ลายมือขยุกขยุยมากเลยไม่รู้ว่าจะอ่านออกหรือเปล่านะครับ อ่าหัวข้อของเราวันนี้คือหนึ่งนะฮะการซื้อรถเนี่ยการซื้อรถตักคันแรกนะครับเราควรที่จะซื้อเป็นรถมือหนึ่งหรือว่าเป็นมือสองดีนะครับ ผมจะไม่ได้มาชี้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 ว่ารถรถใหม่จะดีเสมอไปรถมือสองจะดีเสมอไปคือผมจะมาพูดเป็นกลางๆนะครับว่า ธุรกิจนะครับที่เราจะซื้อเครื่องจักรคันแรกเนี่ยเราควรเป็นมือหนึ่งหรือมือสองดีนะครับ ในคลิปนี้จะมีคำตอบนะนะผมว่าเราควรจะ ดูเป็นรถใหม่หรือว่าเป็นรถมือสองดีนะครับก็ ถ้าในพูดกันตามหลักเลยมันก็อยู่ที่ต้นทุนของ ลูกค้าแต่ละรายเนาะอย่างรถใหม่นะครับรถใหม่บางทีราคาอาจจะสูงกว่ามือสองนะครับแต่รถใหม่ก็เป็นส่วนของ ดาวได้ไฟแนนซ์ได้แต่มือสองเนี่ยเราอาจจะซื้อเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนะครับในเรื่องของการดูแลหลังการขายแน่นอนนะครับผมรถใหม่นะครับรถใหม่ก็จะมีทีมงานช่างนะผมทีมงานช่างที่จะคอยบริการลูกค้าถ้าในส่วนของรถมือสองนะครับในส่วนของเรื่องทีมงานช่างเราก็ต้องไปหาทีมงานช่างที่อยู่ใกล้บ้านเนาะนะครับดูแลกันเองนะครับผม นะบุ๋มบิ๋มกลับมาได้ไหมเนี่ยเขียนอะไรไว้เนี่ยยุกยุยยุกยุยเนี่ยนะฮะ ผมอ่านไม่ออกเลยนะครับ เขียนอะไรไว้เขียนไว้ซะเยอะเลยแล้วก็ไม่อยู่ไลฟ์ด้วยนะครับ นะ นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อก่อนนะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยก็สำหรับท่านใดที่ยังมองหารถตักไว้ใช้งานนะครับผมก็ ยังไม่รู้จะติดต่อช่องทางไหนแบบอยากสนใจในส่วนของรถแชมป์นะครับก็คือ บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเราจะไปติดต่อทางไหนได้จะมาที่สำนักงานที่นครสวรรค์ศูนย์ใหญ่นครสวรรค์หรือจะไปที่สาขาชุมแพนะครับ เรายังไม่ต้องเดินทางมาก็ได้แค่เข้าไปหาข้อมูลก่อนเนาะว่าเราจะใช้รถตักประเภทไหนนะครับผมตักงานอะไรสอบถามเข้ามาในเพจได้นะผมก็คือเพจที่ Facebook ที่ทางผมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเพจของรถตักแชมป์นะครับ หรือท่านใดสะดวกหน่อยเข้าไปดูในเว็บไซต์ไปดูในส่วนของอ่ารายละเอียดสินค้าราคาต่างๆในเว็บไซต์เราก็ได้ที่เว็บแชมป์ไทย ดอท คอม นะครับผม แล้วก็ในส่วนของอ่าไลน์นะครับผมไลน์ช่องทางไลน์เราก็มีนะผมช่องทางไลน์ก็จะเป็นอ่าเพิ่มเพื่อนใน ไอ ดี ไลน์นะผมพิมพ์คำว่า แอท แชมป์ แอท ซี เอช เอ เอ็ม พี แล้วก็ขีด ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางของทางไลน์นะผมที่เข้ามาติดต่อสอบถามกับทางพนักงานเราได้นะผมมีมีคนตอบอยู่นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งใครที่ชอบดูรีวิวต่างๆนะครับใครที่ชอบดูรีวิวต่างๆก็ในส่วนของ รถตักแชมป์ของเราในใน YouTube นะครับผมก็เข้าไปดูได้ก็จะมีในส่วนของเป็น วิดีโอไลฟ์สดย้อนหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆการใช้งานพวกเคล็ดลับพารวยนะครับ นะฮะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งถ้าลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้ข้อมูลด้วยความรวดเร็วนะก็โทรเข้าเบอร์ส่วนกลางนะครับผมจะเป็นเบอร์ของศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า ห้านะครับผมเป็นเบอร์ของสำนักงานใหญ่นครสวรรค์ หรือจะโทรมาที่สาขาชุมแพก็ได้เบอร์โทรศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ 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 หนึ่ง หก แปดนะครับ ขึ้นแล้วครับผมคุณสตรีขี้เล่านะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสนะเพราะว่าวันนี้ อยู่อยู่เดี่ยวเดียวดายคนเดียวไม่ได้ไปติดขายอยู่แล้วนะนะครับเพราะว่าผมตรวจทุกวัน นะครับ ตรวจทุกวันเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแมสนิดนึงเดี๋ยว เราใส่หน้ากากกันมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับผมจนคนผู้ชมจะจำหน้าเซลล์ไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะ มานะฮะ วันนี้ใครมีคำถามนะถามมาได้เลยนะครับผมถ้าตอบได้ในไลฟ์ผมจะตอบในไลฟ์สดให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่บรรยากาศที่ชุมแพก็ฝนฟ้าก็ใกล้จะตกแล้วนะครับตกทุกวันเลยนะตอนนี้นะครับ <laughs> สตรีคุณสตรีขี้เราบอกอยู่คนเดียวกลัวอะไรพี่ถอดออกเลย <laughs> ครับไม่กลัวใครมาติดแน่นอนนะผมว่าตรวจทุกวันนะครับ ตรวจแย่เข้าไปแค่นี้นะแย่ลึกไม่ได้กลัวเจ็บนะครับ สำหรับสินค้าด้านหลังของผมนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวขนาด ศูนย์จุดเจ็ด คิว นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจรถขนาดเล็กนะครับผมที่จะไปใช้งานตักหินทรายนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าเหมาะมากเพราะหนึ่งรุ่น วาย เอ็น Series นะครับผม control จะเป็นจอยสติ๊กนะครับผมอ่าวงเลี้ยวจะแคบนะครับวงเลี้ยวจะแคบเหมาะสำหรับสถานที่ที่อ่าไม่กว้างมากนะผมคล่องตัวนะครับ พี่เอโต้พี่เอโต้ได้ดูไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมเมื่อกี้คุณทักมาผมว่าคุณอยากดูผมไลฟ์สดอยู่นะฮะ อ่ามาแล้วครับคุณคุณบอมนะครับคุณบอมผมอ่านถูกไหมเนี่ยคุณนรินทร์นะครับผมกำลังรับชมอยู่ขอบคุณมากครับช่วยแชร์หน่อยนะครับช่วยแชร์หน่อย นะวันนี้ผมต้องเกิดนะฮะวันนี้ผมต้องเกิด ไลฟ์คนเดียวด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเป็นมาตรฐานนะต่อไปนี้นะไลฟ์คนเดียวได้แล้วนะครับผมไม่ต้องไลฟ์คู่แล้วนะนะครับ ขอบคุณครับคุณดาบตำรวจนะครับคุณพัชรณัฐนะครับผมขอบคุณมากครับร่วมสนุกมาเนาะแชร์แล้วด้วยแล้วก็พิมพ์แฮชแท็กคำว่ารถแชมป์นะครับ สวัสดีครับคุณป๋องแปงบอกแชร์แล้วครับผมแชร์เข้าไปในกลุ่มไหนครับผม อ่ะอย่าถ้าเป็นพวกกลุ่มเกี่ยวกับพวกงานราชการอย่าแชร์ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเขามาเห็นเขาจำผมได้นะครับ ไลฟ์พร้อมอะไรวะเนี่ย อะไรวะ เทอ๋อไลฟ์พร้อมเทควันโดแข่งเลยโอ้ว่าแล้วทำไมคนดูผมถึงน้อยนะครับผมไปดูเทควันโดกันนี่เองนะฮะวันนี้คนดูน้อยนิดนึงไปดูน่าจะไปเชียร์ทีมชาติไทยครับผมเทควันโดอยู่ซีเกมเนาะคุณนรินทร์ นะผมว่าแล้วเชียร์ปกตินี่คนดูก็จะประมาณ ขั้นต่ำประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะฮะที่ดูอยู่นะครับตอนนี้เหลือประมาณเก้าคนเองนะฮะ มานะครับ ช่วยกันแชร์ก่อนช่วยกันแชร์ช่วยกันดันหน่อยนะครับผม หรือท่านใดเข้ามาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในส่วนของหัวข้อหน่อยนะครับ วันนี้นะข้อดีนะครับข้อดีคือข้อดีกับ การซื้อระหว่างรถใหม่กับรถมือสองจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผม ท่านใดที่ใช้รถอยู่เนาะนะครับใช้รถอยู่ก็หรือว่ายังมองหารถอยู่ก็ฝากนะครับในส่วนของรถตักแชมป์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมเพราะว่าของเราเป็นรถใหม่ เป็นรถใหม่มีบริการหลังการขายเอ๊ะขายของอีกอะนะฮะเป็นรถใหม่มีบริการหลังการขายนะครับผมมีทีมงานช่าง service ดูแลนะครับถึงหน้างานนะผมไม่ว่าท่านจะเลือกตักในส่วนของหินทรายหรือว่าในส่วนของพืชผลเกษตรนะผมก็เรามีตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกหลายขนาดนะครับผมอยากจะให้ลูกค้าติดต่ออยากให้โทรเข้ามาคุยกันนะครับว่าอยากจะได้รถประเภทไหนอยากจะดาวแบบไหนอยากจะซื้อสดเนาะผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับผม ก็เข้ามาคุยกันนะนะครับผม อ่ะวันนี้ผมมีคำถามที่จะมาถามเล่นๆนะครับผมว่า ท่านผู้ชมเนี่ยที่ดูอยู่ตอนนี้นะผมว่าถ้าสมมุติว่าท่านเนี่ยอยากจะซื้อรถตักสักคันเนี่ย ท่านอยากจะได้เป็นรถใหม่หรือว่ามือสองนะครับผมใช้คำว่ารถมือสองดีกว่าอย่าใช้รถเก่าเนาะเพราะว่ารถเก่ามันดูแบบ มันดูฟังฟังแล้วมันดูไม่ดีเนาะใช้เป็นรถมือสองดีกว่าเนาะนะครับผมกดหนึ่งรถใหม่กดสองรถเก่านะครับผมอ่าร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะนะครับ ครับผมอ่าคุณอะไรเนี่ยกดหนึ่งนะนะครับผม อ่าพี่ป๋องแปงบอกว่าระหว่างรถใหม่และรถเก่าจะถามว่าผมรู้ครับผมว่าคุณจะถามว่าอะไรนะฮะ นะฮะ ดูไว้นะครับดูไว้นะสำหรับท่านเซลล์ทั้งหลายที่ที่อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับดูไว้นะนะครับ อ่า อ่าอันนี้คุณดาบตำรวจนะครับผมนะครับบอกว่าผมใช้ แอล จี แปดสองแปด อยู่นะครับผมก็มีปัญหาจุกจิกมีปัญหาจุกจิกด้านไหนครับผม เดี๋ยวให้ฝ่ายบริการเข้าไปดูแลดีกว่าเนาะแจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้ามาเดี๋ยวทางเราจะมีในส่วนของถ้าลูกค้ามีปัญหาจะสอบถามก็ให้โทรไปที่เบอร์ฝ่ายบริการนะครับถ้าจดไม่ทันให้ดูสไลด์ด้านล่างนะครับผมเป็นเบอร์ของฝ่ายบริการก็จะเป็นศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับผมสาม แปด สาม หก เจ็ด หก เก้าจะมีพนักงานคอยตอบคำถามลูกค้านะผมเรื่องในการช่วยในการแก้ไขปัญหาลูกค้าเบื้องต้นรับปรึกษาปัญหาของรถนะครับ นะฮะ อ๋อ โทษทีผมอ่านผมอ่านผิดบอกใช้ดีไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับโอ้โทษทีครับโทษทีครับโอ้โหนี่ขอบคุณมากนะครับ เอ๊ไปอ่านภาษาไทยตกไปยังไงเนี่ยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมรถใช้งานไปกี่ชั่วโมงแล้วครับผมให้ทีมงานช่างเราไปตรวจเช็คก็แจ้งมานะครับแจ้งมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีทีมงานช่างนะครับทีมงานช่างก็วิ่งอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วไม่ว่าลูกค้า อาจจะ ใช้รถอยู่พื้นที่ไหนเรามีทีมงานช่างดูแลให้ถึงหน้างานนะครับขอบคุณมากครับคุณดาบตำรวจนะครับเอ๊ะนี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย ถ้าคอมเมนต์ไหนผมอ่านไม่ทันก็เม้นเองอ่านเองนะครับเพราะว่าวันนี้คนเดียวจริงๆนะฮะต้องในดูในส่วนของรายละเอียดด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้ากันในส่วนของข้อดีนะครับข้อดีของรถใหม่นะครับข้อดีของรถใหม่มีอะไรบ้างหนึ่งนะครับข้อดีของรถใหม่คือ เราได้รถใหม่นะครับรถที่เป็นรถใหม่เลยออกจากโรงงานเลยโดยไม่ผ่านมือใครมาก่อนยกเว้นมือช่างที่ตรวจเช็ครถนะครับ ก็เป็นรถใหม่จริงๆเลยนะครับผม อ่าไม่ต้องมัวกังวลเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆภายในรถว่าเป็นมีการใช้งานมาแล้วหรือยังเพราะว่าเป็นรถใหม่จริงๆไม่ผ่านมือลูกค้าผ่านแต่เฉพาะมือช่าง คิว ซี ของเรานะครับ อ่าข้อที่สองนะครับผม อ่า มีอะไรวะเนี่ย เนี่ยเป็นไงล่ะไม่ได้เขียนเองนะ อ่า อ๋อ <laughs> มีระบบนะครับมีระบบอ่าระบบในส่วนของการใช้งานที่ทันสมัยนะครับมีทันสมัยนะผมแล้วก็พวกอะไหล่อันนี้พวกอะไหล่ก็คือว่ารถมันใหม่เนาะอะไหล่เราก็มีมีสต็อกอยู่ตลอดนะครับผมเรื่องอะไหล่นี่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรามีสต็อกนะครับผมในส่วนของรถใหม่นะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมรถใหม่จะแตกต่างจากรถรถมือสองตรงที่ว่ารถใหม่มีโปรโมชั่นต่างๆนะครับสามารถดาวได้นะครับผมผ่อนได้นะครับผ่อนสั้นผ่อนยาวผ่อนระยะสั้นเราก็ประคุยเงื่อนไขกันนะครับ อืม นะแล้วก็ข้อที่สี่นะผมเสียค่าในการข้อที่สี่นี่คือถ้าเป็นรถใหม่นะครับก็คือว่าค่าบำรุงรักษาจะน้อยกว่ารถมือสองนะครับผมเพราะว่าอะไหล่ทุกอย่างมันยังใหม่หมดเนาะอายุการใช้งานมันก็จะยังยาวนานไป สี่ห้า ปีอย่างเงี้ยเราค่อยมาเปลี่ยนอะไหล่นะครับ อ่า นะครับผมแล้วก็อ่าตัวในข้อเสียนะครับข้อเสียของรถใหม่ จริงๆเลยมันไม่น่าใช่ข้อเสียนะน่าจะเป็นข้อข้อเปรียบเทียบมากกว่าในส่วนของรถรถใหม่กับมือสองรถใหม่ราคานะครับผมราคาในส่วนของรถใหม่ก็คือราคาจะสูงกว่า รถมือสองนะครับผมแต่อันเนี้ยคือราคาสูงกว่าแน่นอนเพราะว่าหนึ่งมันเป็นของใหม่เนาะของใหม่ที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับผม เป็นของใหม่ที่อ่า ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนอาจจะมีการใช้เงินดาวอาจจะมีการผ่อนชำระนะครับผมเป็นรายเดือนนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่า เขาเรียกอะไรภาระการผ่อนชำระรายเดือนเพิ่มขึ้นมาจากเราซื้อรถมือสองแต่ว่าเราได้ของใหม่นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมกลับไปดูคอมเมนต์หน่อยนะครับ ค้างไปแล้วนะฮะ อ่าท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ นะ <laughs> นะ นะครับมีคำถามไหมครับท่านใดมีคำถามนะ นะครับ อ๋อนะครับคุณดาบตำรวจบอกอยู่มันจาคีรีขอนแก่นครับผมโอ้ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับผมท่านใดอยู่ใกล้ๆร้านของอ่า พี่ดาบตำรวจเนาะฝากฝากชื่อร้านได้นะครับจะได้ให้ทางลูกค้านะผมเข้าไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ฝากชื่อร้านได้เลยนะฮะ พี่ป๋องแปงบอกหนังก็ได้กินเวลามือไปอะไรฮะนี่คุณดูหนังอะไรครับคุณป๋องแปง นะครับ พันสี่นะฮะคุณป๋องแปงพันสี่นะครับพันสี่ไม่ได้หาง่ายๆนะฮะ อ่ะ อันนี้เรามาดูนะครับผมในข้อต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของรถมือสองนะครับข้อดีของรถมือสองกับข้อเสียของรถมือสองนะครับผม ก็อันนี้ผมจะพูดเป็นกลางๆนะผมเผื่อท่านใดบอกว่าเอ้ยผมไม่อยากได้รถใหม่อยากรถมือสองเราก็อยากให้ท่านคือบางทีก็ตัดสินใจเนาะนะครับบางคนชอบมือสองนะครับก็ให้ท่านดู แต่ว่าในส่วนของมือสองเนี่ยท่านก็ต้องเป็นในส่วนของอ่าเรื่องเครื่องยนต์ด้วยเวลาไปดูไปซื้อรถนะครับ อ่ะ ข้อดีของมือสองก็คือหนึ่งราคาถูกนะครับผมรถราคาถูกกว่าแน่นะนะครับผมถูกกว่ารถใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวเลือกให้เยอะกว่านะครับผมก็คือจะเป็นรุ่นที่อาจจะเป็นเก่านอกนะครับผมเก่านอกที่อ่า import เข้ามาในเมืองไทยหรือจะเป็นเก่าในส่วนแบบ ซื้อต่อกันมาในไทยเนาะมือต่อมือ อ่าพี่ขายให้น้องน้องขายให้ป้าป้าขายให้ลุงนะฮะขายต่อกันมานะครับ นะถ้าถ้าโอเคก็ถ้าเป็นลูกค้าที่พอเป็นเครื่องยนต์เป็นอะไรหน่อยก็ได้โชคดีก็ได้รถรถที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่ารถมือสองคุณภาพไม่ดีนะของเขาก็ดีนะครับผมแต่เราคือเราต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของการตรวจเช็คการดูด้วยนะครับผม อ่า ในส่วนของข้อเสียนะครับข้อเสียของรถมือสองคือหนึ่งนะครับผมอาจจะได้รถที่มีการแบบ ทำเครื่องมาแล้วหรือเครื่องยนต์มาแล้วอะไหล่อาจจะถูกสับเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม อือฮึ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะครับผมอย่างเราซื้อมาบางทีเราอาจจะใช้งานได้สัปดาห์เดียวหรือว่าสองสัปดาห์อาจจะมีการต้องซ่อมแล้วนะครับผมเพราะว่าบางทีเราซื้อตามสภาพมานะครับราคาถูกก็จริงแต่ว่าเราก็รับซื้อตามสภาพมาก็ต้องดูนิดนึงเนาะนะครับ อือฮึ อ่าเดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงสำหรับท่านลูกค้าที่ นะครับอยากจะ ติดต่อมาในส่วนของรถตักแชมป์ของเราอยากจะสอบถามรายละเอียดเนาะนะครับก็เข้ามาได้ที่หน้าเพจของเราคือเพจของรถตักแชมป์นะครับเพจของรถตักแชมป์นะครับ ในเพจของรถตักแชมป์ของเรานะครับผมที่ผมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมบางคนเข้ามาดูไม่ทันในส่วนของอ่าช่วงเวลาไลฟ์สดประมาณช่วง สิบห้านาฬิกาของทุกวันพฤหัสนะครับผมในส่วนของเพจของรถตักแชมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ นะผมเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ก็เข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ แอด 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 อ่า add friend ของเราก็คือพิมพ์คำว่า แอด แล้วก็ C H A M P นะครับแล้วก็ขีด W จะเป็น ไลน์ ไลน์ของรถตักแชมป์ของเราก็จะมีข่าวสารนะครับผมข่าวสารแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่น ส่งตรงถึงมือถือคุณนะครับ อือฮึ แล้วก็ช่องทางที่สี่ก็เพื่อความรวดเร็วนะนะครับผมก็เข้าโทรเข้าหน้าร้านเลยนะครับผมเข้าไปที่สำนักงานใหญ่เบอร์ส่วนกลางก็จะเป็นศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า ห้านะครับผมจะมีเวรรับโทรศัพท์อยู่นะครับก็ติดต่อสอบถามติดต่อสอบถามกับทางพนักงานทางเซลล์ที่เขาดูแลอยู่เลยได้เลยนะครับผม อ่า มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมว่าในส่วนของ อ่าข้างหลังผมเนี่ยนะครับข้างหลังผมนี่นะครับผมที่เป็นรุ่น L R Y N เก้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยสเปคจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ จะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับในส่วนของการตักหินทรายเพราะว่าขนาดบุ้งกี่จะเป็น ศูนย์จุดห้า คิว นะครับ นะ ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดห้า คิว นะ ปากใบมีดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของมีฟันนะครับตัวนี้จะมีฟันนะฮะเพื่อในการตักในส่วนของกองหินนะครับกองหิน นะฮะ ขนาด ศูนย์จุดห้า คิว วงเลี้ยวแคบนะครับตัวนี้ ขนาดเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดห้าสิบแรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลห้าสิบแรงม้านะครับ เป็นระบบ direct injection นะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์ดูแลรักษาง่ายนะครับ ให้แรงม้าเต็มเพราะว่าเป็นช่วง รถแบบช่วงชักยาวแรงบิดจะสูงนะครับแรงม้าแรงม้าจะได้เต็มนะครับผม ที่ห้าสิบแรงม้าขนาดล้อยางนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบหกนะครับจะเป็นเบอร์ยาง ยี่สิบจุดห้า ทับเจ็ดสิบ ขอบสิบหกนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าพิเศษสุดนะครับในส่วนของตัว วาย เอ็น นะครับก็ control control บุ้งกีนะครับจะเป็นของระบบของจอยสติ๊กนะฮะตัวนี้นะครับ จอยสติ๊กตัวนี้ก็คือว่าจะนิ่มนวลนะครับนิ่มนวลในการใช้งานนะครับ นิ่มนวลในการใช้งานตัวนี้ยกได้ สามจุดสอง เมตรนะครับความสูงจากพื้นถึงสลักบุ้งกีนะครับ สามจุดสอง เมตร นะครับตักขึ้นรถหกล้อนะครับขึ้นรถหกล้อกระบะ กระบะดัมนะครับผมกระบะดัมที่ใช้ขนส่งหินขนส่งทรายตามหมู่บ้านนะครับผมตามที่แคบๆตามชุมชนได้เลยนะครับปากบุ้งกีกว้างเมตรหกสิบเซนนะครับกระทัดรัด ที่สำคัญที่ผมตัวเนี้ยจุดเด่นของตัวนี้ก็คือนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือจะเป็นตักขึ้น หกล้อแล้วก็วงเลี้ยวจะแคบเหมาะสำหรับร้านลูกค้าที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่จำกัดนะฮะ สวัสดีครับคุณทรายสวยสอมันจะปากน้ำโพ ถามตักยังไงให้ได้ศูนย์จุดให้ได้ ศูนย์จุดห้า คิวนะฮะก็ตัวนี้นะครับตัวนี้การตักก็คือตักเต็มบุ้งกี่จะได้ ศูนย์จุดห้า คิวนะครับ ตัวนี้ทางวิศวกรเขาออกแบบดีไซน์บุ้งกี่มานะครับผมให้ตักเต็มบุ้งกี่แล้วได้ ศูนย์จุดห้า คิวนะครับ จริงๆเลยมันการตักเนี่ยคือมันจะตัก เป๊ะๆเลยมันเป็นไปไม่ได้มันอยู่ที่ความชำนาญของคนตักด้วยนะครับ อ่านะครับ อ่าคุณอะไรเนี่ย อ่า อะไรก็ไม่รู้เนาะภาษาอังกฤษผมกูอ่านไม่ถูกจังเลยเหมือนคนเวียดนามหรือไงเนี่ย นะฮะ คุณหมีคุณหมีเป๋ว หมีเป๋วนะฮะบอกตักขึ้นสิบล้อได้ไหมตัวนี้ตักขึ้นสิบล้อยังไม่ได้นะครับผมถ้าแต่ถ้าเป็นสิบล้อแบบจะมีสิบล้อที่คอกมีเฉพาะคอกทึบที่ใช้วิ่งทรายนะตักได้แต่ถ้าลูกค้าจะตักขึ้นสิบล้อก็จะเป็นตัวผมแนะนำเป็นตัว หนึ่ง คิว ดีกว่าตัว หนึ่ง คิว จะเป็นตัวรุ่น แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมีมาโชว์ที่สาขาชุมแพเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะรอไลฟ์สดให้กับลูกค้าดูเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ นะครับตัวนั้นบุ้งกีหนึ่งคิวนะยกสูงได้ สี่จุดสอง เมตรวัดจากพื้นถึงสลักบุ้งกีนะครับ ตัวนั้นคือตักขึ้นสิบล้อสิบล้อคอกแค่หัวเก๋งนะผมคอกสามเมตรห้าสิบนี่คือตักชิวๆตักสบายเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของงานแผ่นปูนก็เช่นกันนะครับงานแผ่นปูนก็ตัว แปดสามหก เอ็กซ์ นี่คือจะเหมาะมากตักครั้งละหนึ่งคิวนะครับตักครั้งละหนึ่งคิวนะฮะ นี่นะครับ นี่นะ นอกจากการรับประกันสินค้าอ้าวผมยังไม่ได้แจ้งการรับประกันสินค้าของรถใหม่รถข้อดีของรถใหม่คือการรับประกันสินค้าหลังการขายของแชมป์เรานะครับผมของแชมป์เราก็รับประกันสินค้าให้ลูกค้าหนึ่งปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผมก็อะไหล่ตัวนี้เสียเราเคลมชิ้นใหม่ให้แล้วยังมีบริการตัวนี้สำคัญมากตรวจเช็คฟรีสามปีนะครับคุณลูกค้า ตรวจเช็คฟรีสามปีตรวจเช็คอย่างไรนะครับผม คือในปีที่สองกับปีที่สามในปีแรกนะครับผมทางลูกค้านะครับได้การรับประกันสินค้าจากทางศูนย์อยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนหลังจากหมดประกันแล้วในปีที่สองกับปีที่สามเนี่ยทางศูนย์ทางศูนย์นะครับผมจะส่งช่างไปตรวจเช็คสุขภาพรถให้กับลูกค้าฟรีปีละหนึ่งครั้งในปีที่สองกับปีที่สามนะครับ นี่จะเป็นโฉมของตัว วาย เอ็น เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับผมสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีมาที่ชุมแพอีกหลายคันนะครับผมจะทยอยเอาสต็อกมาลงที่ชุมแพนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่อยู่เขตพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาดูนะนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถรถเรากำลังเร่งเร่งประกอบอยู่นะนะครับท่านลูกค้าท่านใดก็จะใช้รถก็รอนิดนึงอยากจะชมรถตัวจริงที่สาขาชุมแพก็ต้องรอนิดนึงนะครับ นี่เราอันนี้เรามีในสต็อกของเราจะเป็น วาย เอ็น เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับผม ลมแรงมากนะฝนเริ่มลงเม็ดขึ้นมาอีกแล้วนะครับตกดีจริงๆนะฮะ อ่ะ นะครับ ท่านใดมีคำถามอีกไหมครับผม นะ อ่าเดี๋ยวผมมาอันนี้เดี๋ยวผมจะช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยอ่าไม่ได้เฉลยสิเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแค่ติดแฮชแท็กเนาะสำหรับผู้ผู้โชคดีที่จะได้รับเสื้อนะครับก็ ถ้ามีคนตอบมาทำตามกติกามาเกินรางวัลที่เราจะแจกเดี๋ยวเราก็จะมีการสุ่มแจกนะครับผมสุ่มแจกเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยก็จะ ทักเข้าไปหาลูกค้าที่โชคดีเนาะที่ได้รับเสื้อจากทางเรานะครับผมแล้วเราจะขอชื่อที่อยู่นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเพื่อที่จะจัดส่งสินค้าไปให้นะครับ อือฮึ มาเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับในส่วนของอ่าข้อดีของ รถใหม่กับรถมือสองมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับข้อดีของรถใหม่คือหนึ่งเราได้ในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับสองนะครับ ได้ในส่วนของ เครื่องจักรนะครับเครื่องจักรแล้วก็สินค้าที่เราได้เป็นของใหม่เลยโดยไม่ที่ไม่ได้ผ่านมือใครมาก่อนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนอายุการใช้งานก็จะยาวนานกว่านะครับ ข้อที่สามนะครับผมก็มีระบบผ่อนด้วยนะครับบางทีรถมือสองนะครับรถมือสองบางคันก็ราคา สามสี่ แสนแล้วนะครับผมเราต้องซื้อเป็นเงินสดเนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของรถใหม่เราสามารถผ่อนกับไฟแนนซ์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมแจ้งไฟแนนซ์นิดนึงไฟแนนซ์ของแชมป์นะครับไฟแนนซ์ของเราเนี่ยที่มาจัดให้กับทาง รถตักแชมป์ของเราเป็นไฟแนนซ์ที่ มีการแจ้งผลอนุมัติได้เร็วมากนะผมถ้าเอกสารครบนะครับผมก็ทราบผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็นัดรับรถกันได้เลยสัญญาไปทำกันที่บ้านนะครับในวันรับรถนะครับผมก็สะดวกสบายกับลูกค้าด้วยนะครับ อนุมัติไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะนะครับผมหรือถ้าใครอยากจะนะครับ ออยากจะได้ข้อมูลนะผมก็ติดต่อมาทางผมก็ได้หรือทางผู้เพื่อนเพื่อนเซลล์ทุกท่านนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ก็เราก็ยินดีบริการเนาะคือเงื่อนพวกเงื่อนเงื่อนไขเนี่ยเราคุยกันก่อนได้นะครับคุยกันได้เงื่อนไขถูกใจก็ มีการจับการจองเข้ามาแล้วก็เตรียมรถให้นะครับผมทำไฟยื่นไฟแนนซ์ให้นะผมลูกค้าก็รอรับรถอยู่ที่บ้านนะครับ เงินไปถึงบ้านลูกค้าจ่ายเงินดาวจบนะครับผมรวดเร็วทันใจสไตล์แบบ ยุคใหม่นะครับการการทำงานยุคใหม่นะฮะ มาช่วงท้ายนี้นะครับผมผมก็ขอฝากไว้นะผมสำหรับท่านผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่กำลังมองหาในส่วนของรถตักไว้ใช้งานนะครับ ก็ผมขอฝากในส่วนของรถตักแชมป์ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมให้กับผู้ประกอบการนะครับผมก็เปิดใจรถใหม่นะครับมีประกันหลังการขายมีไฟแนนซ์รองรับนะครับผมก็ ทีมงานช่างดูแลนะครับถึงหน้างานก็ฝากของรถตักแชมป์ไว้ด้วยนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็สำหรับวันนี้ก็ในส่วนของการไลฟ์สดที่สาขาชุมแพสำหรับผมโกลูเชานะครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วก็น่าจะ กราบลากันเพียงเท่านี้สำหรับไลฟ์หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ให้คอยลูกค้าติดตามนะผมติดตามชมนะครับติดตามกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะว่าเราจะไลฟ์สดกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยหรือลูกค้าท่านใดอยากจะให้เราทำอะไรมีคอนเทนต์อะไรอยากให้เราทำก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปหาคอนเทนต์มามีหาคำตอบมาให้กับลูกค้านะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับผมก็ผมขออ่าผมขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม